เหตุการณ์ปัจจุบันเนี้ยวันนี้โลกไม่แน่นอนมากๆครับ วันนี้เองถ้าเกิดคุณไม่ได้หารายได้เอาไว้เลยนะครับในฐานะคนเมืองหรือในฐานะคนที่อยู่ในโลกที่ยังต้องใช้เงินอยู่เนี่ยนะครับมันจะมีปัญหามากเลยครับเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันลากยาวไปเนี่ยอย่างเงี้ย5-6 เดือนหรือจบโควิดอาจจะมีการทะเลาะกันซึ่งเศรษฐกิจอาจจะยังไม่ฟื้นถึง ปีหน้าปี65ครับ ถ้าคุณมีเงิน 1,500 บาทนะครับวันนี้จะเริ่มธุรกิจอะไรดีทำให้คุณนะครับสร้างรายได้แบบนี้ได้นะครับ วันนี้ครับผมคิม The Power Booster Man ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมมีตัวอย่างจริงและมีธุรกิจจริงที่จะทำให้คุณสามารถนะครับ แปลงจากเงิน 1,500 บาทเนี่ยนะครับจากการที่เราลงมือทำงานนะครับคงไม่มีอะไรรวยง่ายๆนะครับต้องมีการทำงานครับในธุรกิจโทรคมนาคมครับ
สวัสดีค่ะเรืองฤดีลักษณะหุดค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฟิลเทเลคอมคอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ เราเปิดโครงการรับสมัคร dealer ขึ้นมา เพื่อเป็นจุดให้บริการของคลื่นสัญญาณฟิลโครงการซิมปันสุขของเรานะคะ สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนไทย เพียง 50 วันนะคะที่เราเปิดโครงการซิมปันสุข เรามี dealer 6,000 กว่า dealer ค่ะทั่วประเทศนะคะ เราสามารถสร้างรายได้ให้กับ dealer นะคะ หลายๆท่านนะคะ เป็นจำนวนเงินหลายแสนบาทค่ะ วันนี้นะคะ ทุกท่านอาจจะเจอวิกฤตเหมือนกับเรานะคะ เหมือนกับฟิลเลย ไม่อยากให้ทุกคนท้อนะคะ เป็นกำลังใจให้ ทุกเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอน และเหตุการณ์ที่ท้าทายแบบนี้อยากให้ทุกคนมีสติ เชื่อมั่นนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นอดทนสำหรับ SME ไทยนะคะทุกคนผ่านไปได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
กำลังมองหา dealer ที่จะมาช่วยขยายนะครับคนใช้นะครับโทรศัพท์แต่ปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้เรากำลังหา dealer ยังไม่หาผู้ใช้เพราะฉะนั้น dealer เนี่ยจะเข้ามาทำอะไรบ้างก็จะเหมือนคล้ายๆกับ counter service ให้คำปรึกษากับลูกค้าซึ่งจะต้องผ่านการ train นะครับไม่ต้องกลัวครับคุณสามารถทำได้แม้กระทั่งคุณไม่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีนะครับหรือคุณเองสามารถที่จะมีนะครับรายได้เนี่ยนะครับคุณมีเพื่อนนะครับก็เชิญเข้ามาเป็น dealer ร่วมกับคุณครับถ้าท่านนะครับอยากได้คำปรึกษาด่วนนะครับขอให้ทิ้งเบอร์โทรเอาไว้แต่ถ้าท่านเองนะครับต้องการที่จะดูวิดีโอหรือข้อมูลเพิ่มเติมผมก็มีนะครับเว็บไซต์ให้ท่านดูนะครับจะมีอะไรดีไปกว่านี้ครับในช่วงระยะเวลาแบบนี้